ตาข่ายฟ้ามองไม่เห็นแต่ท่านไม่อาจปฏิเสธถึงการดำรงคงอยู่ของมันตาข่ายฟ้ากว้างไพศาลแม้มีช่องทีห่างแต่ไม่มีรูให้เล็ดลอดได้ภายใต้ตาข่ายฟ้าพิสูจน์ว่าเวรกรรมมีจริงไม่มีผู้ใดหลบหลีกหนี พ้น เปาบุ้นจิ้นตอน สวรรค์ลงโทษ แทร็กที่หนึ่ง การดูคนต้องสังเกตจากในตา ซึ่งไม่อาจซ่อนความรู้สึกได้ หากเป็นความดีงามดวงตาจะแน่วนิ่ง หากมีจิตคิดคด ในตาจะกลิ้งกลอก เมื่อสดับฟังคำพูด คอยสังเกตดวงตา ต้องไม่ผิดพลาด วิการลมพัดแรง ทางภูเขาเปี่ยวร้างวังเวง พลันปรากฏแสงไฟสว่างวูบวาบ ผู้คนขบวนหนึ่งถือคบไฟ แบกเกี้ยวเดินทางผ่านมา ที่แท้เป็นขบวนเกี้ยวของเปาบุ้นจิ้น เปาบุ้นจิ้นส่งเสียงจากภายในเกี้ยวให้หยุดเกี้ยว ถามว่า นี่เป็นสถานที่ใด ที่ปรึกษากงซุนบอกว่านี่เป็นสันเขายอดสุนัข ตั้งขึ้นเพื่อรำลึกถึงสุนัขแสนรู้ตัวหนึ่ง ถัดไปยังปลูกสร้างเก๋งตอบแทนคุณ สร้างขึ้นเป็นอนุสรณ์บ่งบอกถึงความกตัญญูของสุนัขตัวนั้น เปาบุ้นจิ้นบังเกิดความอยากรู้สั่งให้นำทางไปเมื่อทั้งหมดเดินทางถึง เห็นเป็นเก๋งพักร้อนสำหรับให้ผู้คนหยุดพักผ่อนภายในเก๋งยังปั้นรูปสุนัขตัวหนึ่งเปาบุ้นจิ้นจับจ้องมองสุนัขตัวนั้นกลับเห็นสุนัขกลายเป็นสัตว์ที่มีชีวิตเห่ากระโชกใส่เขาต้องฉุกใจคิดหรือว่ามันมีเรื่องคิดบอกกับเขาดังนั้นถามว่าท่านกงซุนสุนัขตัวนี้มีคุณความดีอย่างไร เรียนใต้เท้า จำเดิมเจ้าดำเป็นสุนัขจรจัดตัวหนึ่ง เกือบหิวตายที่ข้างทาง ได้รับการช่วยเหลือจากคนตัดฟืนผู้หนึ่งนำไปเลี้ยงดู ต่อมาในฤดูอันหนาวเหน็บ คนตัดฟืนเดินทางถึงที่นี้ พลันล้มป่วยลง เจ้าดำก็วิ่งฝ่าลมหิมะไปขอความช่วยเหลือตามที่ต่างๆในที่สุดมีหมอใจบุญผู้หนึ่งมาช่วยชีวิตนายของมันทันท่วงทีแต่ตัวมันกลับหมดเรี่ยวสิ้นแรงล้มตายลงนี่คือเรื่องราวที่มันตอบแทนบุญคุณผู้เป็นนายเปาบุ้นจิ้นรับฟังจนสะทกสะท้อน รำพึงว่าแม้แต่สุนัขยังรู้จักตอบแทนบุญคุณ ควรที่คนเนรคุณทั้งหลายต้องนึกละอายใจ จากนั้นจุดธูป นำทั้งหมดแสดงความเคารพคารวะต่อรูปปั้นสุนัขนั้น พลันปรากฏสายฟ้าแลบแปลบปลาบ เสียงฟ้าร้องดังคลืนคลั่น กระแสลมพัดแรงขึ้นเปาบุ้นจิ้นต้องพึมพำว่า วันนี้มีเรื่องประหลาดมากหลาย พลันเห็นสามีภรรยาสูงอายุคู่หนึ่งสวมเสื้อผ้าเก่าขาดกลางหลังสะพายเข่งไม้ไผ่บรรจุข้าวของต่างๆปีนป่ายขึ้นมายังเก๋งตอบแทนคุณ ด้วยน้ำตานองหน้า สามีภรรยาคู่นั้นพอมาถึงเบื้องหน้าเปาบุ้นจิ้นชายชราบอกว่าเขาชื่อซ่งกวงเปาบุ้นจิ้นจึงถามว่าทั้งสองร้องไห้ด้วยเรื่องใด และเมื่อเห็นเขาเหตุใดจึงหนีหน้า ซ่งกวงกล่าวกลบเกลื่อนว่า เขาไม่ได้ร้องไห้หากแต่ถูกผงทรายเข้าตา ที่ปรึกษากงซุนบอกว่า หากทั้งสองมีความเดือดร้อนอันใดสามารถบอกออกมาแต่เท้าเปาห่วงใยราษฎรทุกรูปนาม ยินดีให้ความช่วยเหลือ ซ่งกวงยังปฏิเสธว่าไม่มีเรื่องใด เปาบุ้นจิ้นจึงอนุญาตทั้งสองกลับไปเปาบุ้นจิ้นและคณะเดินทางต่อพอเข้าตัวเมือง เห็นข้างทางมีตัวตึกหลังหนึ่งแขวนป้ายยี่ห้อจารึกชื่อหออี้หง ที่แท้เป็นซ่องนางโลมแห่งหนึ่ง ยามนั้นประจวบปรากฏเกี้ยวโดยสารคันหนึ่งเคลื่อนเข้าหอคนในเกี้ยวเป็นหญิงสาวหน้าตาหมดจดงดงามนางหนึ่งเปาบุ้นจิ้นอดสะทกสะท้อนมิได้คิดไม่ถึงว่าหญิงสาวสครานโฉมนางหนึ่งกลับยึดอาชีพเช่นนี้ช่างน่าเสียดายนักพร้อมกันนั้นหวนนึกถึงสามีภรรยาสูงอายุเมื่อครู่มีหน้าตาเศร้าโศกเสียใจแต่พยายามปิดบังความจริงไว้คาดว่าคงมีสาเหตุความในแน่นอน ซ่งกวงสองสามีภรรยาปลูกกระท่อมซอมซ่อพักอาศัย มีอาชีพเก็บของเก่านำไปขาย แลกเศษเงินมาประทังชีวิตทั้งสองพอกลับถึงบ้านซ่งกวงนึกชมเชยวาสนาตัวเองบอกว่าหากใต้เท้าเปาทราบเรื่องของเทียนเป่าที่ประพฤติอกตัญญูมิรู้คุณไม่แน่ว่าจะจับบุตรชายของเขาไปประหารชีวิตมิคาดเปาบุญจิ้นพร้อมด้วยที่ปรึกษากงซุนและจันเจ้าพลันปรากฏกายขึ้นที่หน้าประตูสร้างความตื่นตระหนกแก่ซ่งกวงสองสามีภรรยายิ่งที่แท้เปาบุญจิ้นนึกถึงเรื่องของทั้งสองไม่คลายจึงสืบเสาะมาถึงที่นี้ซ่งกวงสองสามีภรรยาเชื้อเชิญเปาบุญจิ้นนั่งลง ชิงอ้อนวอนว่าเทียนเป่าอายุเยาว์ไร้ความผิด ขออย่าได้ลงโทษเขา ที่ปรึกษากงซุนบอกว่าขอเพียงไม่ได้ก่อกรรมทำเข็ญรุนแรงใต้เท้าเปาจะไม่ทำอย่างไร เปาบุญจิ้นกล่าวเสริมว่า เขาเพียงต้องการช่วยเหลือทั้งสองมีเรื่องอันใดสามารถบอกได้อย่างเต็มที่ ในที่สุดซ่งกวงสองสามีภรรยาบอกเล่าว่า เมื่อสิบแปดปีก่อนทั้งสองเก็บสิ่งของผ่านเก๋งตอบแทนคุณพบเห็นเด็กชายน่ารักน่าชังผู้หนึ่งนอนอยู่ในตะกร้าหวายซึ่งวางอยู่บนโต๊ะหินกลางแจ้งในตะกร้ายังมีกระดาษข้อความแผ่นหนึ่งเพียงแต่ซ่งกวงไม่รู้จักหนังสือจึงอ่านไม่ออกภรรยาซ่งกวงเห็นว่าทั้งสองไม่มีบุตร คราครั้งนี้คงเป็นสวรรค์ประทานเด็กน้อยผู้นี้มา จึงเสนอให้อุ้มเด็กชายกลับไปเลี้ยงดู ซ่งกวงเห็นว่า เมื่อเป็นสวรรค์ประทานให้ก็ตั้งชื่อเด็กชายว่าเทียนเป่าซึ่งแปลว่าของวิเศษจากสวรรค์ นับแต่นั้นเป็นต้นมา ซ่งกวง สองสามีภรรยาฟูมฟักเลี้ยงดูซ่งเทียนเป่า จนเติบโต มาดว่าชีวิตความเป็นอยู่อาจขัดสนไปบ้าง แต่ก็ไม่ให้เทียนเป่าได้รับความลำบากคิดไม่ถึงเทียนเป่ากลับถูกเด็กวัยเดียวกันตั้งข้อรังเกียจไม่ยอมเล่นหัวด้วยบังเกิดเป็นปมด้อยขึ้นในจิตใจของเทียนเป่ามีอยู่วันหนึ่งเทียนเป่าบอกว่าซ่งกวงสองสามีภรรยามิใช่ผู้บังเกิดเกล้าของเขาขอให้บอกชาติกำเนิดที่แท้จริงแก่เขาสร้างความโกรธแค้นแก่ซ่งกวงยิ่งตวัดมือตบหน้าเทียนเป่าฉาดใหญ่ภรรยาซ่งกวงทางหนึ่งห้ามปรามสามีทางหนึ่งบอกให้เทียนเป่าขอขมาต่อบิดาแต่เทียนเป่าบอกว่าเขาไม่ใช่บุตรของทั้งสองเขาจะไปตามหาบิดามารดาที่แท้จริงซ่งกวงเดือดดาลกว่าเดิมคิดทุบตีเทียนเป่าให้ตายคามือ เทียนเป่าพลันยกมือผลักใส่ผลักจนซ่งกวงล้มหงายลงกับพื้นส่วนหลังแทบหักไป เทียนเป่ากลับผละจากไปโดยไม่แยแส เปาบุ้นจิ้นพอฟังจบถึงกับบันดาลโทสะร้องว่าซ่งเทียนเป่าผู้นี้อกตัญญูจริงๆคำพังเพยมีว่าไว้นอกเหนือบุพการีแล้วพระคุณเลี้ยงดูช่างยิ่งใหญ่ต่อให้ไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขเทียนเป่าก็ไม่สมควรลืมบุญคุณที่เลี้ยงดูเขาจนเติบใหญ่ภรรยาซ่งกวงรีบคุกเข่าลงอ้อนวอนเปาบุ้นจิ้นอย่าได้ประหารเทียนเป่าเปาบุ้นจิ้นถามว่าเทียนเป่าแล้งน้ำใจถึงเพียงนี้พวกเขายังไม่ถือสาหรือซ่งกวงสองสามีภรรยาล้วนบอกว่าเทียนเป่าแม้ไม่ใช่ลูกในไส้แต่ทั้งสองก็ยึดถือเป็นบุตรในสายเลือดคนที่เป็นบิดามารดาไหนเลยโกรธแค้นบุตรของตัวเองได้หลังจากมีโทสะก็เลิกแล้วกันไปเปาบุ้นจิ้นทอดถอนใจลำพึงว่าหัวอกของบิดามารดามีบุตรธิดากี่คนที่เข้าใจได้จากนั้นก็สั่งการต่อที่ปรึกษากงสุลว่าเมื่อกลับไปแล้วให้แจ้งไปยังทุกอำเภอสืบหาร่องรอยของซ่งเทียนเป่าหากได้ข่าวคราวใดก็แจ้งต่อซ่งกวงสองสามีภรรยา หญิงสาวที่โดยสารเกี้ยวกลับหออี้หงเป็นดาวเด่นประจำหอมีนามว่าสุยเซียนซึ่งหมายถึงดอกจุ้ยเซียนของจีนสุยเซียนแม้อยู่ในซ่องนางโลมแต่รักนวลสงวนกายคงความบริสุทธิ์ไว้ทั้งเก็บรวบรวมเงินทองเตรียมไถ่ตัวพ้นจากหอแต่หวนนึกถึงตัวเองเป็นนางคณิกาหากออกจากที่นี้จะไปยังที่ใดยังมีผู้ใดแยแสเหลือบแลอิสตรีที่เคยยึดอาชีพเช่นนี้ ยามนั้นมีคุณชายแซ่ฉินผู้หนึ่งมาเที่ยวที่หออี้หง เจาะจงให้เรียกตัวสุยเซียนมาปรนนิบัติ แม่เล้าหออี้หงได้แต่โอนอ่อนผ่อนตามรับปากว่าจะเรียกตัวสุยเซียนมาคุณชายฉินนั่งอยู่ในห้องพิเศษดื่มสุรารอคอยสุยเซียนกลับพบเห็นคนผู้หนึ่งยื่นกิ่งไม้ยาวจากนอกหน้าต่างคิดเขี่ยไก่ที่จัดวางอยู่บนโต๊ะไปรับประทานจึงร้องเอะอะโวยวายสั่งนักเลงคุมหอนางลมจับหัวขโมยไว้เห็นหัวขโมยผู้นี้เป็นบุรุษหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาสวมใส่เสื้อผ้าซอมซ่อคุณชายฉินกล่าวหาอีกฝ่ายหนึ่งมาทำลายบรรยากาศของเขาและหยิบฉวยไก่ตัวนั้นยัดใส่ปากของบุรุษหนุ่มบุรุษหนุ่มขัดขืนดิ้นรนเตะถูกคุณชายฉินเท้าหนึ่งคุณชายฉินเดือดดาลเป็นการใหญ่สั่งให้นักเลงลงมือทุบตีนักเลงคุมหอนางลมทั้งสองพากันลงมือทำร้ายบุรุษหนุ่มนั้นลอยลิ้วไปล้มคว่ำลงกับพื้นกลับล้มอยู่เบื้องหน้ากระโปรงงามชุดหนึ่งที่แท้ประจวบกับสุยเซียนรุดมาพอดีบุรุษหนุ่มนั้นคลืบคลานขึ้นจากพื้นสายตาสุยเซียนพลันเหลือบเห็นลำคอของบุรุษหนุ่มคล้องไหมแดงผูกหยกประดับชิ้นหนึ่งถึงกับตากระจ่างวูบ คุณชายฉินเห็นสุยเซียนออกมาแล้วจึงเปลี่ยนจากเดือดดาลเป็นยินดี สุยเซียนขอร้องคุณชายฉินปลดปล่อยบุรุษหนุ่มออกไป คุณชายฉินย่อมรับปากพร้อมกับร้องสั่งให้หออี้หงเปลี่ยนอาหารชุดใหม่มา สุยเซียนเห็นบุรุษหนุ่มนั้นออกจากห้อง นางจึงติดตามออกไปเรียกรั้งบุรุษหนุ่มนั้นไว้ หยิบยื่นเศษเงินให้บุรุษหนุ่มนั้น ไปรับประทานอาหารพร้อมกับขอดูป้ายหยกที่คล้องคออีกฝ่ายหนึ่ง บุรุษหนุ่มนั้น แม้มึนงงสงสัย แต่ยังปฏิบัติตาม ถอดไหมแดงที่คล้องคอส่งให้ สุยเซียนชมดูแล้วถามว่า หยกชิ้นนี้ไปได้มาจากที่ใด บุรุษหนุ่มนั้นตอบว่านับแต่เขาจำความได้ก็คล้องหยกชิ้นนี้ติดตัวสุยเซียนถามว่าเขาแซ่ฟางหรือบุรุษหนุ่มนั้นตอบว่าเขาเป็นเด็กกำพร้า ไม่ทราบว่าตัวเองแซ่อะไรแต่บิดาบุญธรรมแซ่ส่ง สุยเซียนเห็นว่าที่นี้ไม่สะดวกกับการสนทนาจึงเสนอให้อีกฝ่ายหนึ่งไปที่โรงเตี๊ยมเซียวเซียงอีกสักครู่นางจะไปสมทบ การพบเห็นหยกประดับครั้งนี้สร้างความพลุ่งพล่านใจแก่สุยเซียนยิ่ง เข้าใจว่าเป็นสวรรค์ลิขิต ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของนาง จำได้ว่าตอนที่มารดายังมีชีวิตอยู่เคยเล่าว่าเขาเป็นทายาทขุนนางใหญ่เหตุใดจึงตกต่ำยากไร้ถึงเพียงนี้ เมื่อสุยเซียนเดินทางถึงโรงเตี๊ยมเซียวเซียง เห็นบุรุษหนุ่มนั้นสั่งอาหารมาดื่มกินในห้องพักอย่างมุมมาม พอพบเห็นนางค่อยวางชามน้ำแกงลงอย่างกระดาก สุยเซียนคืนหยกประดับชิ้นนั้นให้ จากนั้นแสดงหยกประดับของนางให้อีกฝ่ายหนึ่งชมดู เมื่อประกบหยกประดับทั้งสองชิ้นเข้าด้วยกันก็กลายเป็นป้ายหยกกลมที่สมบูรณ์ป้ายหนึ่งสุยเซียนบอกว่าครอบครัวของทั้งสองรู้จักกันมาก่อน ภายหลังทางบ้านเกิดอุทกภัยจึงต้องอพยพหลบหนี ก่อนแยกย้ายจากกันมารดาของเขาได้หักป้ายหยกเป็นสองชิ้น แบ่งให้เขากับนางคล้องคอไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ทำความรู้จักกันในวันหน้ากล่าวไปทั้งสองเป็นคู่มั่นหมายกันตั้งแต่เล็กเอง สุยเซียนยังบอกเล่าว่าคนในครอบครัวของนางเสียชีวิตหมดสิ้น ตอนแรกมารดาตายจาก ต่อมาเป็นบิดา นางเพราะต้องการค่าใช้จ่ายในการฝังศพบุพการีจึงขายตัวเองเป็นหญิงรับใช้ผู้อื่น มิคาดผู้ที่ซื้อตัวนางกลับขายนางให้แก่หออี้หงจากคำของมารดานางยังทราบว่าหลังจากเกิดอุทกภัยก็เกิดโรคระบาดซ้ำทำให้ผู้คนส่วนใหญ่ต้องล้มตาย ดังนั้นนางไม่ทราบว่าคู่มั่นหมายเป็นตายร้ายดีประการใดแต่เท่าที่นางจดจำได้คู่มั่นหมายของนางแซ่ฟางบิดาชื่อฟางเผิงสุยเซียนถามบุรุษหนุ่มว่าตอนนี้เขาชื่ออะไรบุรุษหนุ่มบอกว่าเขาเรียกว่าเทียนเป่าสุยเซียนถามถึงบิดามารดาของเขา เทียนเป่าโป้ปดว่าพวกเขาตายแล้ว หลงเหลือแต่เขาคนเดียว สุยเซียนฟังจากคำเจรจาของเทียนเป่าแสดงว่าเคยเล่าเรียนหนังสือมา จึงถามว่าเขาเคยคิดไปสอบแข่งขัน เป็นจอหงวนหรือไม่ เทียนเป่าบอกว่า ตอนนี้เขากระทั่งเลี้ยงปากเลี้ยงท้องยังไม่มีปัญญายังจะคิดหวังสิ่งใดได้สุยเซียนออกปากให้เทียนเป่าพักอาศัยอยู่ที่นี้ ตั้งใจท่องตำรับตำราด้านค่าใช้จ่ายปล่อยให้เป็นภาระของนางเทียนเป่าพอฟังอดถามไม่ได้ว่าเหตุใดต้องทำเช่นนี้ เพราะหยกประดับครึ่งชิ้นนั้นหรือมารดาบอกว่าเป็นเพียงหยกประดับครึ่งชิ้น แต่นั่นหมายถึงชีวิตของข้าหากไม่ได้พบพานก็ถือว่าเป็นกรรมตอนนี้ได้พบพานจึงเป็นความโชคดี เอ่ยถึงตอนนี้เปลี่ยนเป็นบอกให้เทียนเป่านอนพักผ่อนพรุ่งนี้นางจะจัดหาสิ่งของเครื่องใช้มาให้ที่ปรึกษากงสุลรายงานต่อเปาบุญจิ้นว่าอำเภอต่างๆมีสารตอบกลับมาว่ายังหาตัวซ่งเทียนเป่าไม่พบซึ่งความจริงการหาตัวคนผู้หนึ่งเฉกเช่นงมเข็มในมหาสมุทรหากซ่งเทียนเป่าจงใจเปลี่ยนชื่อแท้หรือหลบซ่อนตัวไว้ก็ยากจะหาพบได้เปาบุ้นจิ้นเข้าใจดีแต่เป็นห่วงซ่งกวงสองสามีภรรยามีสภาพเฉกเช่นไม้ใกล้ฝั่งอาจคิดถึงบุตรชายจนล้มป่วยลงที่ปรึกษากงสุลจึงเสนอวิธีผ่อนปลนว่าให้ส่งคนไปแจ้งต่อสามีภรรยาคู่นั้นว่าหาตัวเทียนเป่าพบแล้วตอนนี้เขากำลังกักตัวเองสำนึกผิดรอจนได้คิดจะกลับบ้านอย่างนั้นจะคลายความเศร้าโศกของผู้เฒ่าทั้งสองได้ จันเจ้าบอกว่าเขาคิดไปเยี่ยมสหายที่อำเภอสิ้นหยางพอดีเป็นทางผ่านจึงอาสาไปส่งข่าวต่อซ่งกวงสองสามีภรรยา ทางด้านสุยเซียนยังหิ้วตะกร้าบรรจุสิ่งของคิดไปเยี่ยมเทียนเป่ากลับเผชิญการขัดขวางจากแม่เล้าหออี้หงสุยเซียนบอกว่าเทียนเป่าเป็นคู่มั่นของนางตั้งแต่เล็กขอให้อีกฝ่ายหนึ่งสงเคราะห์นางอนุญาตนางแต่งงานกับเขา แม่เล้าหออี้หงจึงเรียกเงินค่าไถ่ตัวถึง สองพัน ตำลึง สุยเซียนความจริงเก็บออมเงินทองไว้ไม่น้อย แต่ระหว่างนี้ต้องส่งเสียเทียนเป่า ใช้จ่ายเงินทองไปแทบหมดสิ้น ไหนเลยมีเงิน สองพัน ตำลึงได้ แม่เล้าหอเทียนหงจึงเสนอให้นางอยู่รับแขก หาไม่ก็ยินยอมเป็นนางบำเรอของคุณชายฉิน ซุยเซียนเดินทางไปหาเทียนเป่าที่โรงเตียม เห็นเทียนเป่ากำลังท่องตำราอยู่ในห้องพัก สร้างความปลาบปลื้มใจแก่นาง กล่าวว่าเทียนเป่าหากท่านสอบได้ตำแหน่งจองหวนก็ประเสริฐไม่เสียทีที่ข้าทุ่มเทให้ ซุยเซียน ท่านดีต่อข้าถึงเพียงนี้ไม่ว่าข้าสอบได้หรือไม่ต้องมาไถ่ตัวท่านแน่นอน ซุยเซียนโผเข้าอ้อมกอดของเทียนเป่าแล้วกล่าวว่า ขอเพียงได้ยินคำพูดของท่านนี้ ข้าก็พึงพอใจแล้ว ดังนั้นซุยเซียนยอมมอบกายต่อเทียนเป่าทั้งหมดนี้เกิดจากความสมัครใจของนางทั้งสิ้น หลังจากที่เพลิงรักสงบลงซุยเซียนนั่งอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งให้เทียนเป่าหวีสางผมให้ ปากกล่าวอย่างเอียงอายว่า ท่านคงคิดไม่ถึงว่า ข้ายังไม่เคยผ่านมือบุรุษมาก่อนกระมัง ข้าคิดไม่ถึงจริง เช่นนี้สมควรบอกว่าท่านเฝ้ารอคอยคนมาเชยชิดชม มีแต่ข้าสมหวังแนบสนิทแต่ผู้เดียว ซุยเซียนค้อนขวักด้วยความเอียงอายจากนั้นเห็นว่าวันสอบแข่งขันใกล้เข้ามา จากที่นี้ไปเมืองไคฟง ต้องใช้เวลาเดินทางครึ่งเดือนเทียนเป่าสมควรออกเดินทางแล้ว ซุยเซียนเปิดตะกร้าหยิบถุงเงินออกมามอบให้เทียนเป่าไว้เป็นค่าใช้จ่ายระหว่างเดินทาง ทั้งยังมีตั๋วแลกเงินห้าร้อยตำลึงอีกหนึ่งฉบับ ให้เทียนเป่าพกติดตัว เพื่อใช้ในยามจำเป็น เทียนเป่าจึงกล่าว ซุยเซียน ที่แล้วมาทำให้ท่านสิ้นเปลืองมากแล้ว ตอนนี้ยังมอบเงินค่าเดินทางให้แก่ข้าอีก ดูท่าเงินไถ่ตัวของท่านถูกข้าใช้ไปหมดสิ้นแล้วกระมังเรื่องของข้าขอท่านอย่าได้เป็นห่วง มาดว่า ต้องเสียเงินทองมากมาย ล้วนเป็นความยินยอมพร้อมใจของข้าเองเรื่องเงินไถ่ตัวข้าจะนึกหาลู่ทางท่านไปสอบแข่งขัน อย่างวางใจเถอะท่านดีต่อข้าถึงเพียงนี้ ข้าไม่ทราบจะตอบแทนอย่างไรดีจริงๆซุยเซียนกล่าวด้วยความรักอย่างเปี่ยมล้นว่า ตอนนี้พวกเราเป็นสามีภรรยาแล้ว ยังต้องตอบแทนอันใด เพียงหวังภายภาคหน้าท่านไม่ทอดทิ้งข้า ไม่รังเกียจเดียดฉันข้าก็พอแล้วเทียนเป่าสัญญาเป็นมั่นเหมาะว่าจะไม่ทอดทิ้งนางในใจกลับนึกกระยิมยิ้มย่องคิดไม่ถึงว่าเศษหยกชิ้นเดียวจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาถึงเพียงนี้เห็นแน่ชัดว่าเขาเคลื่อนใกล้ชื่อเสียงลาภยศไปทุกขณะสมควรไขว่คว้าเอาไว้